สวัสดีครับ SunitJo นะครับ อยู่ที่ชุมชนบางเบิดนะฮะตอนนี้ครับ มาดู กระปดกุ้งกันนะฮะกุ้งแชบ๊วยนะครับ ตัวนี้ เป็นกุ้งที่ได้มาสดๆจากทะเลในวันนี้เลยนะครับเขาไปวางไว้เมื่อคืนนี้นะ นี่ครับเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ นี่คือกุ้งที่ยังเป็นอยู่นะครับไม่ใช่กุ้งเลี้ยงนะครับนี่ครับ นี่ครับการันตีได้ครับของแท้ครับนี่อวนที่เขาไปวางในทะเลมานะฮะ อันนี้นานๆจะได้กินกันทีนะครับปีละครั้งนะฮะตัวนี้ครับเขาเรียกกุ้งแชบ๊วยทะเลนะฮะ เป็นกุ้งขาวนะครับ นี่ฮะยังว่ายอยู่เลยครับนี่ครับเห็นไหมฮะ เดี๋ยวหยิบให้ดูกันนะครับ สำหรับคนที่มาหาดบางเบิดนะมาหาซื้อได้ครับช่วงนี้นะฮะ แต่ว่าถ้า มาหลังจากนี้ก็คงจะไม่ได้ทานนะครับเพราะว่าปีละครั้งนะครับ นี่ครับเป็นๆนะครับสดๆครับ โอ้ยเยอะแยะเลยครับ นี่ครับ นี่ครับตัวกำลังกินแล้วนี่ครับทำได้หลายเมนูนะฮะ ทอด นึ่งต้มนะครับยำก็ได้นะฮะตรงนี้ครับ กุ้งแชบ๊วยนี่ยังเป็นๆอยู่เลยนะครับนี่ครับกำลังปลดนะวันนี้ก็คือเขาได้เยอะนะครับเขาเรียกว่าน็อกกุ้งนะฮะนี่ครับ ได้เยอะมากครับ ก็ใช้เวลาปลดนานพอสมควรนะเพราะว่ามันจะปลดยากนะฮะนี่ครับ เยอะแยะหมดแล้วครับนี่ครับ ถ้าถ่ายหน้าน่ะจับจับถ่าย ถ้าจับถ่ายมองเห็นไหม นะเห็นไหม ดูไกลๆหน่อยได้ครับ เสียค่าเสียค่าปรับปะเนี่ย จิ้มได้ไหม
โธ่มายุ่งกับกระดอเลย
เห็นไหมเห็นไหม
ยำ
เยอะแยะแล้วครับกุ้งแชบ๊วยครับ
ไม่รู้ เออไม่เล็กกูโทษครับมึงไม่ได้ไม่ต้องไม่เล็กกูด้วยใจเถิด
ยอดเลย